นักมายากลรุ่นใหม่ไฟแรงนามว่า The Boy Street Magic เส้นทางชีวิตของการเป็นนักมายากล สร้างความบันเทิงได้ทุกที่ทุกเวลา การันตีความแปลกแหวกแนวแบบไม่ซ้ำใคร จุดเริ่มต้นจากความชื่นชอบมายากลตั้งแต่เด็ก มันฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตนเอง จนตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาเล่นมายากล ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากครอบครัวที่ไม่เห็นด้วย เขาจึงตั้งใจพิสูจน์ตนเอง เดินหน้าโชว์มายากลสุดเจ๋ง ตามสถานที่ต่างๆ จนได้ทำรายการมายากลของตนเอง มียอดวิวถล่มทลาย นอกจากนี้เขายังเป็นครูสอนมายากลให้กับรุ่นน้องที่อยากเจริญรอยตามด้วย
จากเด็กหนุ่มที่ถูกพ่อแม่คัดค้านนะคะ วันนี้นักมายากลหนุ่มของเรายอดวิวถล่มทลายตัวจริงเสียงจริงออกมาจากโลกออนไลน์นะคะ คุณบอยรณกรอาชาเลิศตระกูลจาก The Boys Street Magic ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่พูดยังไงบ้างครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ happy ครับสนับสนุนเต็มที่เลยครับ
นี
เช้านี้ก็ค่งอยู่ดูอยู่นะที่บ้าน
นั่งรออยู่แล้วครับ
<laughs> เปิดช่องห้ารอไว้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เออคือเมื่อกี้เนี่ยเห็นคลิปตอนแรกนะ
อืมเจ๋งอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ แล้วเป็นนักมายากลที่โอ้โหดูเท่นะดูหล่อนะเห็นว่าแวบนึกว่านักร้องได้นะครับเนี่ยเออตอนนี้บอยเนี่ยเล่นมายากลอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะครับ
อินเตอร์ เท่เออ
ก็อ่ามีรายการอยู่ช่อง True Vision หกสิบเก้า กับ เจ็ดสิบเก้าอะครับตอนนี้
ครับอันนี้เป็นรายการทีวี
ใช่ครับ
อืมครับผมแล้วก็ที่ผ่านมานี่คือทำงานอะไรก่อนที่ตัดสินใจมาเล่นมายากลครับ
ก็ก่อนหน้านี้เป็นธุรกิจส่วนตัวครับทำพวกธุรกิจเครือข่าย
อืมครับผมก็คือเรียกว่าอะไรที่เลี้ยงดูตัวเองได้ก็ดิ้นรนทำทุกอย่าง
อืม
ใช่ครับเพราะอยากทำงานอิสระ
อืม
อืมครับผม
ไม่อยากแบบทำงานประจำอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
อ่าครับแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่เริ่มคิดถึงเรื่องเล่นมายากลนะครับบอย
อ่ามันมันเป็นความชื่นชอบมากกว่า
ค่ะ
คือผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยตอนเด็กๆต้องมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกคนแทบละร้อยละเก้าสิบชอบมายากลอยู่แล้ว
อืม
แต่เพียงแค่ว่าผมมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองที่เข้ามาคลุกคลีในวงการเนี่ยครับ
ค่ะ อืม แล้วเข้าไปได้ยังไงคะตั้งแต่เด็กๆเลย
คือจริงๆแล้วผมผมเคยเคยดูเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
อืม
ตอนที่เขามาเมืองไทย แต่ซึ่งบ้านผมก็ไม่ได้มีฐานะอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เพียงแค่ต้องรอดูตามข่าวหรือไม่ก็รอซื้อพวก ดี วี ดี เพื่อที่จะมาดูโชว์ของเขา
อ่า ค่ะ
แล้วพอผมได้ศึกษาพอมาเห็น
อืม
แล้วผมลองไป search อินเทอร์เน็ตดู ก็ไปเจอแหล่งที่เขาสอนจากเมืองนอกครับ
อืม
เขาบอกว่า
ค่ะ
trick เนี้ยเป็น trick ที่เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เล่นด้วย
อ่า
ผมก็เลยลองศึกษาดู
ค่ะ
แล้วผมก็ลองไปเล่นให้เพื่อนดูก่อน พอผมเล่นเสร็จปุ๊บเพื่อนถามมีอย่างอื่นอีกไหม
อืม
ก็ทำให้ผมต้องพัฒนาเรื่อยๆตลอดจนถึง
อื
ค่ะอ๋อคือผู้
วันนี้ครับ
ม
ชมเนี่ยเริ่มจากเพื่อน
ครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ request มาว่าอยากดูโชว์ต่อไปต่อไปแบบนี้
อืม
ก็คือคุณบอยศึกษาจาก ดี วี ดี เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับพวก ดี วี ดี หนังสือพวกนี้ครับ
อ๋อคือไม่ได้แบบว่ามีครูมาสอนไม่ใช่เลยเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อ๋อ
ใช่ครับ
เออตรงนี้น่าสนใจมากนะเพราะว่าที่ผ่านมาคนในวงการมายากลจะเป็นรุ่นสู่รุ่นคนใกล้ชิดเล่นมายากลอาจจะเป็นคุณน้าคุณหลานคุณพ่อคุณลูกแต่บอยนี่คือไม่มีคนรู้จักรอบตัวเล่นแต่
สุดยอดนะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
เราไขว่คว้าหาเองเลย
ถูก
ค่ะ
โอ้โห
ต้องครับ
ลงทุนมากแค่ไหนครับเนี่ยตามตำราดีวีดีหนังสือต่างๆครับ
ก็ตอนนี้ก็ ก็เป็นหลักแสนนะครับที่หัดไป
<laughs> ค่ะแต่ก็คุ้มค่าโดยเฉพาะทางด้าน
ทุ่มเท
ก็ใช่ครับคุ้มค่าทางด้านจิตใจ
จิตใจเนาะ ค่ะ
อืมครับผมเนี่ยนะครับอ้าวเดี๋ยวลองให้โชว์หน่อยละกัน
ค่ะ
ได้ครับ
อ่ะอยากเห็นอยากเห็น
คือมายากลของผมจะเป็นแนว street magic ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสามารถเล่นกับของรอบตัว
อืม
อืม
คราวนี้
ค่ะ
คุณลูกน้ำครับ
ยังไงคะคะ
ผมขอยืมแหวนได้ไหมครับ
อ๋อเอาไปเลยค่ะอย่างนี้
เอาไปเอากลับบ้านได้ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้คืนก็ดีค่ะ
โอเค
<laughs> กิ้งให้เขาไปแล้วนะคะ
เออ
ดูดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้ คุณเอ็มครับผมฝากถือหน่อยครับ
ครับ ได้ครับผมเอากลับบ้านได้ไหมครับ
ผมวิ่งตามทันครับ โอเคเอามือข้างปิดไว้ครับปิดไว้ข้างบนเลย
อย่างนี้นะครับ
เฮ้ยแหวนหายไปแล้วอะ
รู้สึกอะไรไหมครับ
ไม่รู้สึกเลยครับ
เอามือออกครับ โอเค ดูดีนะครับ
ค่ะ ยังไงฮะ
ในเนี้ย
ค่ะ
ผมจะมีซองอยู่
มาอยู่ในซองนี้แล้วเหรอครับ
อ๋อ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  ซองเล็กๆสีชมพู
ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดูซองดูดีนะครับซองมันจะซีลอยู่
ค่ะ
ขอจับได้ไหมครับ
ก็คือแบบปิด
อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู
แนบสนิทเลยนะคะไม่มีรอยเปิดเลยอะ
อ่า ซ้ายขวาไม่มีนะ
นะครับดูดีนะครับ
เออไม่มีครับไม่มี
เออเออเออ ค่ะซองเปล่าจริงๆค่ะ
คุณลูกน้ำครับ รู้สึกถึงอะไรไหมครับ
อุ๊ย มันมีอะไรแบบว่าคุ้นๆเหมือนแหวนเราอยู่ในนี้นพจักรเธอขโมยแหวนฉันเหรอ
นี่ครับเดี๋ยวคราวนี้
ค่ะ
คุณเอ็มครับช่วยฉีกซองให้ขาดเลยครับ
ขาดเลยนะ แหวนเป็นไรไม่ผมไม่รับผิดชอบนะ แหวนคุณแหวนคุณปาจารีไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะว้ายไปอยู่ในนั้นได้ไงอะเฮ้ยสุดยอดเลยนะแหวนดิฉันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
ใช่นะ ชัวร์นะ
ถูกต้องไม่บุบสลายใดๆเออเฮ้ยแอบทำปลอมแปลงไว้หรือเปล่านี่แหวนดิฉันของจริงนะคะอันนี้เล่นกันสดๆเลยนะเพราะว่า
มีอีกอันเปล่า เออ
ตอนก่อนเข้ารายการเนี่ยไม่มีมาทรงมาซ้อมกันนะเฮ้ยทำได้ไงอึ้งตะลึง
คือ คือต้องยอมรับว่าเช้านี้เราตื่นสายนะครับไม่มีเวลามาเตรียมอะไรกันก่อนนะครับแต่งหน้ายังแทบไม่ทันเลย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแต่ว่าแบบทำได้ยังไงไงคือถ้าแค่ไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์ก็ว่ามันยากแล้วอะแต่ไปอยู่ในซองที่มันปิดสนิท
เออ แล้วเมื่อกี้ผมไม่รู้คือปกติเวลาดูมายากลเนี่ยผมชอบไปดูใกล้ๆ
ค่ะ
แล้วก็พยายามจับผิดคราวนี้มาโดนกับตัวเองเลยยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เราก็พยายามจับผิดอยู่นะแต่เราไม่เห็นอะไรเลยโอ้มันเป็นแบบ street magic show จริงๆ
<laughs> ขออีกสักอันแล้วกันคราวนี้จะ
อ่า
ค่ะ
พยายามจับให้ได้
ได้ครับ มีใครพกเงินมาบ้างไหมครับ
อ๋อผมมีผมมีเป็นเหรียญครับผมยากจนครับเงินเดือนยังไม่ออกครับ
ได้ครับได้ได้ โอเค
มีอยู่เท่านี้แหละครับทานข้าวเย็นนี้ครับ
เดี๋ยวคราวนี้ คุณเอ็มครับ
ครับ
ช่วยทำสัญลักษณ์ด้านนี้ให้ผมนะครับ
สัญลักษณ์
เขียนชื่อก็ได้ครับ
อ่า
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเหรียญนี้มีเหรียญเดียวในโลกจริงๆ
อืม
อ่ะ
เอ็มโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ให้ ให้ดูได้ไหม
โชว์กล้องเลยครับ
อ่านี่นะครับ ผมเขียนคำว่า M เอาไว้นะนี
อ๋อ อ่า
อ่า
อ่าโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ คุณลูกน้ำครับคุณลูกน้ำถนัดมือซ้ายมือขวาครับ
ค่ะ มือซ้ายค่ะ
มือซ้ายโอเค
ค่ะ
แบมือซ้ายผมนะครับ กำเหรียญไว้ครับ คว่ำมือครับโอเค ห้ามขยับนะครับ
ค่ะ
รู้สึกอะไรไหมครับ
รู้สึกกลัว
โอเคคราวนี้ทำตามผมนะครับค่อยๆ
ค่ะ
ค่อยๆยื่นมือนะครับไปที่กล้อง
ก็ยื่นมือไปที่กล้องอย่างนี้นะคะ
อ่าโอเคแล้วก็ค่อยๆแบมือออกครับ
คือ อุ้ย คุณผู้ชมเหรียญมันงออะ
อุ้ยแล้วมันงอด้วยนะ
เนี่ยครับต้องลองพลิกด้านนี้
งอได้ไงอะ ตัว เอ็ม หงิกเลย นี่ค่ะ
ลายมือผมด้วยนะนะ
ใช่เพราะว่า เอ็ม เขียน หาง เอ็ม กับ เอ็ม สองอันไม่เท่ากันจำได้
นั่นว่าลายมือตัวเองอีก
แล้วเหรียญงอ
โอ้
ทำได้ไงอ่ะไม่ตกใจมากเลยขอจับอีกทีงอเลยค่ะคุณผู้ชมดู งอจริงๆนะคะ
คุณน้ำคุณไม่ได้นัดแนะอะไรกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่ได้นัดแนะรู้จักกับเขาเมื่อกี้เลยเนี่ย
ที่มาสายเช้านี้นี่ไม่ได้ไปเตรียมกันก่อนเข้ามานะ
ไม่มีไม่มีไม่ได้เตรียมก่อนงงเลยแล้วก็เป็นที่คุณเขียนจริงๆอ่ะคุณลองดู
เออ ใช่แล้วก็งอแบบว่างอจริงๆนะครับ นี่คุณผู้ชมโอ้โห
นี่สุดยอดเลยอ่ะสุดยอด
โอ้โหสุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
เห็นมีอีกอันหนึ่ง
อ่าได้ครับคราวนี้ ผมว่าคนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ต้องผ่านการละเล่นอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
ไพ่ครับ
อ่ะ
ครับ
คือที่ที่ผมจะเล่นกลไพ่เนี่ยผมจะ ให้ทุกคนดูว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ค่ะ
ดูดีนะครับคราวนี้ คุณลูกน้ำแล้วกัน
ค่ะ
เลือกไพ่หนึ่งใบครับ
ชึบ
เปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โอเค เดี๋ยวคราวนี้ช่วยเซ็นชื่อที่ด้านหน้าไพ่ผมนะครับ
ค่ะ
เซ็นยากๆเลยพี่
โอเค
เมื่อกี้ตัว เอ็ม ผมพลาดไปหน่อยนึงอาจจะอาจจะง่ายไปนิดนึง
เอาให้แบบว่า นั่นไม่ได้เลยนะ
ยากๆเลยครับ
ลายเซ็นเลยละกัน นี่เอาสิ
อ่าโอเคครับ คราวนี้ไพ่ไปโชว์กล้องครับ
ค่ะ นี่นะคะลุงน้ำเขียนยึกยือมากเลยค่ะ
เออนี่
ปลอมก็คงไม่ทันแล้วล่ะอย่างนี้
โอเคนะครับคราวนี้ไพ่ใบนี้จะมีใบเดียวในโลก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจดูนะครับ ผมจะเอาไพ่ใบนี้นะครับใส่เข้าไปประมาณสัก กลางกลางกอง
ค่ะ
นี่นะครับกลางกลางกอง ข้างล่างไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ข้างบนก็ไม่ใช่
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่านักมายากลมือไวใช่ไหมครับคุณเอ็มครับช่วยผมหน่อย คว่ำไพ่ให้ผมนะครับ
ความใบนี้นะ
ใช่ครับ
อย่างนี้
อ่าโอเค
เฮ้ย ที่ลูกน้ำเขียน
จะขึ้นมาอยู่ข้างบน
เมื่อกี้ยังเป็นควีนอยู่เลยอ่ะ
อึ้งไปเลย
อึ้งมากเลยอ่ะ
เอาใหม่ครับดูดี
โอ้โห
ช็อกจริงนะเนี่ย
คราวนี้คราวนี้ คราวนี้ผมจะทำตำหนิที่ไพ่แล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ผมจะงอไพ่
ค่ะ
อืม
จะได้รู้ว่าขึ้นมาได้ไง
ค่ะ
ดูดีนะครับ
ครับ
วางประกบทับไว้
ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันเด้งขึ้นมาเลยนะ
มันกระดอนขึ้นมาได้ยังไงขอเปิดหน่อยใช่หรือเปล่า
อันนี้มีไฮโดรลิกอะไรป่ะเนี่ย
แจ็คนี่มีลายเซ็นด้วย
ก็แค่กระดาษธรรมดานะครับวันนี้ โอ้โห เนี่ยนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่คือโชว์ของบอยนะครับ
เก็บไว้เลยครับใบนี้
โอ้โห คุ้มค่ามากครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องยืมตังค์นะ ผมไม่มีตังค์กินข้าวแล้วไม่รู้เหรียญงอเขารับเปล่าไหมคะ บอยเล่นที่ไหนอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากที่จะดูการแสดงสดๆนี่ไปหาได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีเล่นอยู่ที่ร้านอาหารนะครับชื่อร้านอาหารมีเฮตรงแถวเดอะมอลล์ท่าพระ
ครับ
ทุกวันศุกร์ครับ
อืม นี่นะครับ แล้วตอนนี้นี่ชีวิต
ค่ะ
มีความสุขกับอาชีพนี้ยังไงบ้าง เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ตอนนี้ก็ happy นะครับคือ อย่างที่บอกครับมายากลคือการที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนดู
อืม ค่ะ
มันมีความสุขอยู่แล้วครับ
อืม
อืมค่ะฝากอะไรถึงน้องๆหนูๆไหมคะที่เขาอาจจะมีความสนใจแล้วก็มีพรสวรรค์แต่ว่าอาจจะยังถูกที่บ้านเนี่ยต่อต้านนิดนึง
อืม
ตรงนี้ก็คืออยากให้อดทน
อืม
แล้วก็มุ่งมั่นนะครับมีความมุ่งมั่นเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คนที่บ้านได้รู้
ค่ะ จะเป็นแบบพี่บอยนะ
ครับผม นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน
ครับ
ค่ะ
มายากลอย่างเดียวนะครับ รวมถึงทุกความฝันด้วยอยากทำอะไรเนี่ยมุ่งมั่นพี่บอยเขาศึกษาเยอะนะ ลงทุนมากมายใช้เวลากับมันจนทำมาจนผลสำเร็จนะครับ
ค่ะ อืมค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่บอยมากเลยนะคะรณกรอาชาเลิศตระกูลค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณครับ
อืม
อ้าวเดี๋ยวมีรายงานที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับและช่วงหน้าวิทยนันรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
อ่ะ